รับแจ้งเกิดทั่วไทย
สวัสดีครับพบกับผมเบียร์แก๊งข้าวปุ้นครับ
เจนนี่อีกเรื่องหน่อยค่ะฮักเด้อค่ะเด้อ
ในรายการ
รับแจ้งเกิดทั่วไทย
วันนี้นะครับเรายังอยู่กันที่จังหวัดนนทบุรีครับผม
ค่ะและเรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือวัดเล่งเน่ยยี่ 2นั่นเองนะคะ
ครับผมเป็นวัดจีนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีคนไทยเชื้อสายจีนเยอะมากเลยที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย
จริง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 
จีนแต้จิ๋ว จีนห่อ จีนแคะจีนไหหลำแต่ที่เยอะมากๆและพบเจอบ่อยที่สุดนะครับนั่นก็คือจีนแต้จิ๋ว ว่าก็มีเชื้อสายจีนแต้จิ๋วอ่ะ
จริงหรือเปล่า
ทดสอบได้เลยครับ
ก่อยขอทดสอบ 0
คัง
1 อีก 2
หยี
3
ซ้ำ
7 ชิก 9
เก่า
โอ้โห
เป๊ะเลยเป๊ะเลย
เป็นไงล่ะครับต้องบอกว่าอาตาเบียของเราอีทำการบ้านมาดีจริงๆเลยนะเนี่ยเก่งๆอย่างนี้งั้นลองประโยคยาวๆหน่อยกันละกันนะ
0193
คังอีกเกาซ้ำ
โอ้ 0191
คังอีกเกาอีก
923
เกาซ้ำซ้ำอ่ะ
อีกอันนึง
อะไร
93327
เกาซ้ำโอ้ยเจนนี่
อะไรเนี่ย
ยิ่งพูดยิ่งคันเนี่ยโอ้คุณผู้ชมครับขออนุญาตไปอาบน้ำอาบท่าก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวไปตามหาผู้แจ้งเกิดก่อน
เอาเหรอ
คนความสามารถ
ไป
ปะเลือกปะกับอ้วนเลยล่ะ
หมดภาษาจีนวันละคำไปแล้ว เราก็ไปหาผู้แจ้งเกิดกันต่อเลยกันแล้วกันนะครับตาเบียเจนนี่เดินไปเรื่อยๆกันแล้วกันงั้นเดินเข้าไปในตลาดหน่อยกันแล้วกันนะแต่เดี๋ยวร้านนั้นมีกระมังอะไรมาวางอยู่หน้าร้านเนี่ยงั้นขอล้างมือสักหน่อยกันแล้วกันนะ
เฮ้ยล้างมือร้อนร้อนร้อน
ไม่
ได้พี่ไม่ได้
อะไร
ล้างมือได้พี่ นี่ไม่ใช่น้ำธรรมดาพี่
อะไร
น้ำทะเลเดดซี
เฮ้ยเดี๋ยวเคลียร์ก่อนเฮ้ยไอ้น้องอะไรคือเดดซี
ตายสองครั้งไง
มันจะตายสองครั้งได้ไง
อะเดสแปลว่าอะไรพี่
ตาย
อะซีแปลว่าอะไร
ตาย
อ่ะนั่นไง
อ๋อเดซีโอ้ยเดซีพี่เดซี
ดาบ้าเหรอนี่ทะเลสาบเดซีมันเค็มเค็มใครตกลงไปก็ไม่จมไปทำอะไรที่นั่นน่ะ
ผมไม่ฝึกวิชาพี่สายทรมานตนได้วิชาฝึกจิตมาพี่จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจิตสั่งให้หนาวกายก็ต้องหนาว
นี่มันวิชาฝึกจิตขั้นสูงสุดเลยนะเนี่ยว่าแต่ว่าหน้าไอ้น้องดูมันยังเด็กเลยนะเนี่ยโม้หรือเปล่าไอ้น้องถ้างั้นก็โชว์ให้เป็นบุญตาสักหน่อยกันแล้วกันนะไอ้น้อง
น้ำเนี่ยน้ำธรรมดาพี่ เดี๋ยวผมจะสั่งให้มันรวมตัวกันจนมันเป็นน้ำแข็ง
เฮ้ยคือจะเพ่งจิตไปให้มันกลายเป็นน้ำแข็งเนี่ยนะ
พี่ดูดิผมทำให้ดู แข็ง
อะไรเลยเธอเจนี่ไปเถอะ อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลยพี่
เจนี่
ว้ายเป็นไปได้ไงเนี่ยเมื่อกี้เราก็เห็นว่าเป็นน้ำใสๆอยู่แต่พอไอ้น้องคนนี้มันเพ่งจิตท่องคาถาน้ำเปล่าใสๆก็กลายเป็นน้ำแข็งเห็นเป็นก้อนๆเลยล่ะครับ
เฮ้ยขออีกทีได้ไหม
พี่ดูอีกทีนะพี่นะ อุ้ยดูเลยพี่
เฮ้ย อะไรอะทำไมเย็นเหรอ
เย็นนะพี่
เฮ้ยกำลังร้อนเลยขอด้วยขอด้วย
พี่ไม่ได้พี่
ทำไม
ยุ่ง
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยแต่มันไม่เย็นเลยเจนนี่ เฮ้ย
สุดยอดเลยพี่
วุ้นบูดดีกว่า โหน้ำแข็งไหนล่ะนี่มันร้อนมากเลยอะไรไงเนี่ย
สรุปว่าไอ้น้องคนนี้มันเอาวุ้นใสมาหลอกกันนะครับ <laughs> กินเต็มปากเลยใช่ไหมตาเบี้ยสรุปว่าไม่ได้เรื่องนะครับงั้นก็ต้องหาต่อไปกันแล้วกันนะตัวเองแต่เดี๋ยวครับไอ้หนูคนนี้มาเล่นชิงช้าอะไรคนเดียวเนี่ยแหมในมือก็มีขนมซะด้วยเด็กๆก็ไม่เว้นครับรู้สึกว่าตาเบี้ยของเราจะมีแผนหลอกกินขนมเด็กซะแล้วสิครับ
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อยุทธครับ
ยุทธ
ในมืออะไรอ่ะ
ขนมครับ
อร่อยปะ
อร่อย
มันมีหลายอันใช่ไหมอันเนี้ยที่เหลือ ขอพี่นะ
ได้ค่ะ
นี่เห็นไหมเห็นน้ำใจของเด็กไหม อ้าว เฮ้ย โอ้ย ให้ของผู้ใหญ่แต่ว่าชิงกัดก่อนได้ไงแล้วมันแหว่งอย่างนี้ใครจะไปกิน
นั่นน่ะสิ
ระดับพี่มันต้องเต็มคำเต็มอันโอ้ตายตายตาย
โอ้ยจะอิ่มไหม
เต็มอันใช่ไหม
ใช่ดิจะเอาเต็มอันกินก่อนได้ไงแล้วดูแหว่งมาเลย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันแหว่งไปแล้วนี่
เฮ้ยเมื่อกี้มันแหว่งนี่เจนี่
นั่นน่ะสิ
นั่นสิตาเบียเมื่อกี้เราก็เห็นว่าไอ้หนูเนี่ยมันกินขนมจนขนมเนี่ยแหว่งไปต่อหน้าต่อตาอยู่แล้วแล้วขนมมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเหมือนยังไม่กินได้ยังไงงงครับ
เฮ้ยเบียร์กินเลยกินเลย
ไม่ตนแล้ว
กินเลย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อ นี่มันหนังยางนี่โอ้ย
ล้อเล่นครับพี่
นี่มันของปลอมนี่
แหมคิดเล่นจริงๆเลยนะไอ้หนูสรุปคือมันเป็นช็อกโกแลตปลอมนะครับมีหนังยางซ่อนอยู่ด้านในครับมันก็เลยหักได้งอได้แหมต้องบอกว่าแสบจริงๆเลยนะไอ้ตัวเล็กว่าแต่ว่าแสบๆอย่างนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนไหนกันเนี่ยไอ้หนู
เดี๋ยวจะฟ้องครูโรงเรียนอะไร
ใช่บ้านคลองฝรั่ง
บ้านคลองฝรั่งชื่อโรงเรียนแปลกนะบ้านคลองฝรั่งว่าแต่ชื่อโรงเรียนแปลกๆเงี้ยมีอะไรแปลกๆโรงเรียนบ้าง
มีชมรมกระบี่กระบองครับ
โอ้โหแปลกตรงไหน
กระบี่เด็กตีกันตัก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  เคยแข่งไหม
เคยครับ
ได้แชมป์ไหม
ได้ครับ
แชมป์อะไร
ประเทศครับถ้วยพระราชทานจากพระเทพครับ
โอ้โหจากพระเทพเลย
เฮ้ยแล้วครูอะไรสอน
ครูสันครับ
ครูสันเหรอ
พาพี่ไปหาหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ชมรมกระบี่กระบองของโรงเรียนบ้านคลองฝรั่งได้แชมป์ประเทศไทยซะด้วยแหมน่าสนใจสักขนาดนี้ถ้างั้นเราก็ตามไอ้หนูเนี่ยไปหาครูสันครูผู้ฝึกสอนซะหน่อยกันแล้วกันนะตาเบียยายเจนนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับครูสันครับผม โอ้ยนี่เจนนี่คุณครูสัน
และนี่คือครูสันหรือชื่อจริงนายสันสร้างแก้วเกิดครูสันเป็นคนนนทบุรีเริ่มรับราชการครูมาเกือบ10 ปีและก็มาสอนที่โรงเรียนบ้านคลองฝรั่งได้ประมาณ2 ปีนะครับครูสันเล่าให้ฟังว่าชื่นชอบกีฬาการต่อสู้มาตั้งแต่เด็กๆและสมัยที่ตัวเองเรียนพาณิชย์ที่โรงเรียนพาณิชยการราชดำเนินตอนนั้นตัวเองก็อยู่ชมรมกระบี่กระบองพอได้มีโอกาสมาสอนที่โรงเรียนคลองฝรั่งด้วยความที่ว่ามีความรักและหลงไหลในศิลปะการต่อสู้ไทยแบบโบราณครูสันก็เลยตั้งชมรมกระบี่กระบองขึ้นมาครูใช้เวลา2 ปีในการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ให้กับเด็กครูสันก็พาลูก ศิษย์ไปเข้าประกวดในเวทีต่างๆและด้วยความเป็นเด็กเล็กแต่การต่อสู้นั้นสมจริงเจ็บจริงก็เลยชนะใจกรรมการในทุกๆเวทีจนกวาดรางวัลมาเพียบซึ่งรางวัลที่ครูสันปลื้มที่สุดก็คือถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าถ้าจะคุยกันให้มันให้เจาะลึกแบบอินไซต์เราไปคุยกับครูสันกันต่อเลยกันแล้วกันนะตาเบียร์ยายเจนนี่
คุณครูครับที่ผมเห็นนี่เด็กประถมทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับประถมทั้งนั้น
คุณครูครับผมถามนิดนะฮะอย่างนี้มันไม่จับปูใส่กระด้งเหรอครับผม
ก็ แรกๆครับเริ่มแรกก็มีบ้าง
และอย่างที่เห็นเนี่ยเด็กที่อายุน้อยสุดแบบเริ่มเลยฮะตั้งแต่กี่ขวบครับ
7 ขวบครับนี่ไงครับ
เดี๋ยว7 ขวบเหรอ
นี่7 ขวบเหรอลูกครับโอ้
หนูชื่ออะไรครับ
ฟุกครับ
ฟุกเหรอครับไหนยิ้มนี้
ยิ้มนะลูก
อันนั้นนี่ที่หายไปนี่หายไปกับกระบี่หรือกระบองลูก
ปลาน้ำนมปลาน้ำนม
และในนี้นะครับใครฝึกยากสุดครับเอาแบบจริงๆเลย
นู่นเลยครับ
อะไรฮะ
ทำไมถึงยากครับ
เขาไม่ค่อยนิ่งครับ
แต่คิดดูนะเด็กมาแบบไม่นิ่งเด็กมาซนอย่างเงี้ยแต่ว่าสอนสั่งได้จนแบบว่าพูดง่ายๆคือมีเกียรติประวัติส่วนตัวคืออะไรครับผม
ได้รางวัลชนะเลิศมา2รุ่นครับระดับประถมแล้วก็ไปเลื่อนไปถึงแข่งของอายุไม่เกิน14 ปี
ครับผม
ก็ประมาณม.ต้นครับ
โอ้โห เด็กประถมไปฟัดกับเด็กม.ต้นน่ะ
ชนะด้วย
ชนะเลิศด้วยนะครับคุณผู้ชมครับผมเคยดูผู้ใหญ่ก็ตีกันเงี้ย
ใช่
จะมีแรงเลยจะตีแบบเอ๊ะหรือเปล่า
ผู้ใหญ่นี่เขาฟาดกันแบบถึงพริกถึงขิงเลยนะคะ
ดูหน้าแล้วแบบละอ่อนมากเลยอ่ะขอลองได้ไหมคุณครูครับ
โอ้โหมาลุกเลยโอ้
ยตายตายตายโอ้โหคุณครูครับโอ้ยใจเย็นดิเดี๋ยวคุยก่อนเนี่ยเดี๋ยวตัวแค่นี้จะไหวอะเนี่ยโอ้ยหนูเอ้ยเอ็งต้องเจอกับข้ามา เดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวไอ้นี่มันแรงกูใหญ่แล้ว ไม่เอาแล้ว
และในช่วงหน้าพลาดไม่ได้เลยนะครับเราจะมาชมความสามารถของเด็กๆจากชมรมกระบี่กระบองโรงเรียนบ้านคลองฝรั่งแชมป์ประเทศไทยวันนี้จะมาขอแจ้งเกิดด้วยการโชว์ศิลปะการต่อสู้แบบไทยๆในแบบฉบับของวิชากระบี่กระบองส่วนจะลีลาสุดยอดดุเดือดขนาดไหนติดตามช่วงหน้าครับ
รับแจ้งเกิดทั่วไทย